สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขนครับผม มาพ้อกันกับบ่าวนิพลครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ได้ตำบักหุ่งมาโซพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผม มามามากินกับบ่าวนิพนธ์แซ่บๆครับผมกับผัก ผักขาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักวาซาบิเมืองไทยก็ผักกาดหินละ แล้วก็สลัด แล้วก็ผักกาดขาวแก่ๆครับผม นี่ขนมเส้นขนมข้าวปุ้นข้าวปุ้นครับผมมา กินข้าวมีไงพี่น้องเอ้ยมามามาลุย ขออนุญาตใส่มือเด้อมา นี่ครับคำยังไงเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันคำใหญ่โพดครับ คุยใส่เด้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาอ่ะ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ แซ่บๆน้ำบานเป็นพุ่นเด้อ ผักขาม้วนใส่ครับ สมเด้อ บ่ถนัดป่ะ ต้องใช้ซ้อนพี่น้องเลย เฮ้ยบักหนาวสองหน่วยเนาะ ใส่เบิดอ่ะ มามามา เข่ามาดู ใส่เข่าเนี่ย มานี่ครับข้าวเหนียวก้อนหนึ่งพี่น้อง หนึ่งเองพี่ ข้าวเหนียวมาตะบานเขามันหรอก กินแบบ บ้านๆครับ ทำยังไงพี่ เบะ หวานเหลี่ยมม่วงๆน้อง เพิ่งเลิกงานมาครับพี่น้อง บ่มีหอยนาเนาะกับหอยนาพอดีป่ะ อืมน้ำเต็ม พี่น้องเลย วางเข่ากองไงพวกกินไม่เบิดดอก ซัวใส่กันหรือเปล่าฮะ อื้อหือ
อยู่น้ำ
ตำเองนะครับเนี่ย คุยไส้ไปพี่น้องเลย กินแบบซี่พี่น้องค่อยแซ่บ ลุยลุย วาซาบิพี่น้องครับพี่นะ ออกดังหินครับ โอ้ยเผ็ด ตำไส้แบบพริกแห้งครับพี่น้อง บักพริกแดงนี่หอม ผักสลัดกรอบกรอบ อย่าลืมนะครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดติดตามให้บ่าวนิพลน้ำแน่ด้วยครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวนิพลเนาะผม เราจะ ฉลองไปน้ำกันครับพี่น้อง
ป้าไปเที่ยวเถอะ
ตุยครับมีไง ขาดแต่ต้มปลาแดกครับ
ดี อันนี้เนี่ย ในรูปอากาศในรูปแผ่นดิน นี่ไอติม ก็ไอติมกินไอติมนะ โอเคไหมดูบาบาจีเอง ไป โอ้ บาบาจี
ผักสลัดในผักกาดที่นี่ ต้องกินกับมันตำบักหุ่งพี่น้อง เผ็ดๆค่อยสิเข้ากัน กับป่นกับแจ่วมันนี่ครับแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไป
บ่าวนิพลตำบ่หลายปานใดมื้อนี้
ไอ้ไอ้ กูแก่ไอ้มา ไม่มีหรอ
อืม ข้าวเหนียวฮ้อน ฮ้อนกับเผ็ดพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยเข้ากันดีเป็นนะเป็นนะ
ปัง กูกูใจดีรถปัง ไอ้เด็กไปก็พูดมัน ไอ้เด็กไปโอเย็นลุงดูดีมันอ่า น้อง ดูดิ อืมนี่คือรถลุงมาให้ไหม กูจัดการแน่เลย เยอะ โอ้ดีเนี่ย โอ้ ดีเนี่ยอืม
นี่ผักกาดขาวอันหน่วยแก่ๆมันแหมพี่น้องเอ้ย
นี่
ก่อแก่ๆมัน
นี่นี่
แม่นบ่เพิ่นเอิ้นผักกาดขาววะ อืม ผมเส้น ถั่วใส่รส
แอบกินขนมแล้ว
อื้อหือ
อุ้ย ไป กูแล้ว กูแล้ว กูแล้ว
ว่าใช้รถพี่น้อง
กูไปอาบแม่มา
ว่าใช้ได้เนี่ยเผ็ดๆเนี่ย เออเผ็ดแล้วพี่น้องมันเนี่ย สดใสครับ แซ่บๆพี่น้อง
กูไปอาบแม่มา แม่ก็ถึงไปแล้ว
คำยังไงครับ
ก็เราไป ไม่ไม่มี
โอ้พี่น้องเผ็ด เอฟซีเอ้ย ว่าแต่บักพริกบ่เผ็ดไรอ่ะกำไส้กำไส้เป็นไหนจะเจือ ผักขาเด้พี่น้อง
ไปนะ
อยู่บ้านเฮามันบ่กินดอก บัดอยู่นี่ซั่นกินดีก็ดอกผักขา
อ้า อ้า
มันคนละพันธุ์กันบ่นี่กับของบ้านเฮาเหรอ ผักขาอยู่กรุงเทพมันบ่ค่อยเหม็นไหม บ้านเฮาเหม็นเหม็นครับ เผ็ดพี่น้อง อิ่มหมดเลยป่ะเนี่ยกินมาเบิดต่อครับผม เอาเอาไว้ทำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะจะลืมก็ กดติดตามให้บ่าวนิพลน้ำแนนด้วยครับผม กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวนิพลก็ สวัสดีครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย